ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ วันนี้แม่ทองพูลนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่เขียนให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็ช่วงนี้งดให้คุณแม่ใช้เสียงนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ไปผ่าตัดมาเพิ่มเติมนะคะเนาะก็มื้อนี้ก็บ่ให้คุณแม่เว้านะคะ
ครับ
เดี๋ยวรอคุณแม่เขียนเสร็จนะคะ เราจะเอาตัวเลขมาพูดให้ เอฟ ซี ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ก็สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ได้ให้คุณแม่คำนวณให้เลยสดๆนะครับผมวันนี้จะเป็นคลิปสั้นนะครับผมก็มาตามแนวทางคุณแม่เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราให้คุณแม่คำนวณให้เลยนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม
ค่ะคุณแม่ก็ไม่สบายนะคะ ก็เลยไม่ให้คุณแม่ใช้เสียงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่
ครับ
คำนวณเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาตัวเลขให้ เอฟ ซี ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับก็คือว่าคุณแม่นี่ก็ไปผ่าตัดมาเนาะ
ค่ะ
ครับคุณแม่ก็ไปผ่าตัดมาก็ปวดปวดคุณแม่ก็มียามีอะไรเนาะปวดปวดฟันเออ
ปวด หัวเราะผ่าตัดกระดูก
เออตัดกราม
แล้วก็เลยเวลาเว้ามันสิเจ็บเนาะเดี๋ยวรอคุณแม่เขียนเสร็จเราจะเราจะเอาตัวเลขมาบอกให้ เอฟ ซี ฟังอีกทีหนึ่ง
ก็คือว่าการ
เพราะแม่เพิ่งไปผ่าตัดกระดูกมาเนาะค่ะ
พูดก็ ก็พูดลำบากเนาะคุณแม่จะเจ็บแล้วก็กินข้าวไม่ค่อยได้นะครับ
ค่ะ เราเอาแค่ตัวเลขเนาะ
เลขที่
ครับ
หกและเก้า
ครับ
อืม
ว่าจับคู่ หนึ่งศูนย์สี่สาม
ครับ
จับได้ มีสี่มีหนึ่ง แล้วหกหกก็เก้า
ครับ
ค่ะ
แล้วหกอะไรหกหนึ่งก็ศูนย์หก
ครับ
ค่ะแม่
แล้วเก้า เก้าสี่สี่เก้า มันครับมันสวย แล้วก็หนึ่งเก้าสามเก้า
อืม
อ๋อครับ
แค่นี้
อันนี้คือเป็นบนล่างเลยใช่ไหมแม่
ก็ คิดว่า คิดว่าเป็นบนล่างมาเถอะไป
ค่ะ
ครับทั้งบนทั้งล่าง
คุณแม่บอกว่าบนล่างเนาะ
เองเนี่ย
อืมแค่สี่คู่นี้นี่แม่ โอ้
ค่ะมาพี่นิวเดี๋ยวเราเอาซีมาบอก
ละคู่มาได้สองคู่
ครับ
แต่ละเก้ามันได้รับมันตัว
ก็มีหกหนึ่งหกศูนย์เนี่ยเนาะ
ศูนย์หก
อ๋อศูนย์หกหกหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หก เก้าสี่สี่เก้าหนึ่งเก้าสามเก้า
จ้ะ
ครับอันนี้ทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่เนาะ ครับอันนี้ก็เลขลัก เลขติดนี่เลขจับคู่ นะครับ แม่ แม่ก็มีแค่นี้เนาะวันนี้แม่ไม่ได้ฟันอะไร
ไม่เห็นอ่ะ
ฮะ
ไม่เห็น
โอเคเดี๋ยวเข้ามาคัดลอกให้ เอฟ ซี
ค่ะเดี๋ยวคัดลอกให้ เอฟ ซี ดูสักครู่นะคะ
ครับเดี๋ยวจะมาคัดลอกใส่กระดาษ
นี่ก็ติดหนึ่งติด
เก้าศูนย์มันมันไม่กินกันนี่แม่
มันไม่กิน
อ๋อก็คือว่าแม่หกหกศูนย์หกอย่างเดียวแต่ไม่กลับเก้าศูนย์ นะครับแล้วก็ให้คุณแม่คำนวณให้แบบสดๆเลยนะครับผมเนาะตอนนี้กำลังคัดลอกลงกระดาษนะครับผมเนาะ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นะครับผมแล้วก็แอดมินนะครับ วันนี้ก็ได้มาตามคุณแม่เป็นโค้งสุดท้ายเนาะเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่สบายนะครับผม
เอาเอาแต่หกศูนย์บ่แม่
ศูนย์หก
ศูนย์เก้าบ่เอาอ่ะ
อืม ของคุณแม่ อ๋อนี่รักคุณแม่
หกเก้า ศูนย์หนึ่งสามสี่ ศูนย์หนึ่งก็สี่
ว่าแม่มักตัวไหนคุณเบิ่งค่ะ
ชอบนะชอบสี่เก้าเอง
คุณแม่ชอบสี่เก้า
อ๋อคุณแม่ชอบสี่เก้าเนาะเป็นตัวเน้นของคุณแม่นะครับผม
วงกลมไหม ค่ะ โอเค เพราะว่าของของแม่ว่ามีเพิ่มเติมอีกแล้วบ่จ้ะ
เจ็ดห้า เจ็ดสองสามห้าหก หกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองสามห้าหก หนึ่งสามกับหกหนึ่งสองห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด อันนี้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ก็หนึ่ง สามก็สี่ ศูนย์หนึ่งสามสี่ ยี่สิบเก้ากับหก หกกับเก้า จับคู่มาเลยสามเก้า สี่เก้า ถ้าพกมาก็ได้ ศูนย์หก หกหนึ่ง
หกหนึ่งตอนนี้แค่นี้เนาะค่ะแม่ ค่ะถึงได้ก็ขอขอบคุณแม่ทองพูลหลายๆเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขเลยเนาะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับผม เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางของคุณแม่ทองพูลนะครับผมคุณแม่ก็คำนวณให้นะครับผม อ่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอนะครับผมเนาะอันนี้เป็นแนวทางของคุณแม่นะครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมคุณแม่ก็เป็นแนวทางให้ทางแอดมินเป็นสื่อกลางนะครับผมเนาะได้เอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะครับ
คุณแม่เพิ่นไปผ่าตัดมาอีกเนาะค่ะ ตรงตรงนี้เนาะแล้วทีนี้แกปวดกระดูกนะคะเขาก็สิบ่รบกวนคุณแม่หลายเนาะ
ครับ
คุณแม่เพิ่นก็สิคำนวณให้ แล้วแกก็ให้ตัวเลขมานะคะ ก็ก็ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเนาะหายป่วยไวๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ก็เป็นแนวทางของแม่ทองพูลเนาะที่ได้ ให้แอดมินมาเบาแทนในสี่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าไม่ไม่อยากให้คุณแม่พูดเยอะนะคะ
ครับ
เพราะว่าคุณแม่ปวด คือเราเป็นโรคประจำตัวอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปเนาะค่ะให้เอฟ
อ่ะ
ซี แคปหน้าจออีกรอบ
ก็ท้ายคลิป เอฟ ซี แคปหน้าจอนะครับผมสำหรับแนวทางของคุณแม่เนาะ แม่ชอบตัวเน้นเนี่ยแม่เน้นไปที่เก้าสี่นะครับผม ส่วนหกศูนย์เนี่ย ของคุณแม่บอกว่าเก้าศูนย์มันไม่กินกันนะครับ คุณแม่ชอบที่สุดก็คือเก้าสี่นะครับผม ส่วนเลขติดจะมีหกกับเก้านะครับส่วนจับคู่จะมีหนึ่งศูนย์สี่สามนะครับ ก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ